คืออันนี้เป็นการขอความร่วมมือนะครับ คืออย่างนี้ครับผมเรียนว่าการ ห้ามที่จะไม่ให้ผู้ใดออกจากเคหสถานนี่นะครับ จริงๆแล้วจะต้องเป็นคำสั่งที่ คณะกรรมการ ระดับชาตินะครับเป็นคนออก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในระดับจังหวัดเนี่ยเป็นการขอความร่วมมืออย่างเดียวนะครับ แต่ในการขอความร่วมมือนั้นเนี่ยในข้อยกเว้นต่างๆเนี่ยก็จะพูดเอาไว้แต่ว่ายังมีส่วนที่เป็น บทกำหนดโทษอยู่นะครับเป็นการขอความร่วมมือก็จริงแต่ สำหรับเจ้าหน้าที่ที่จะใช้ วิจารณญาณในการพิจารณาเนี่ย ถ้าเกิดเป็นการฝ่าฝืนที่มีความจงใจที่เห็นว่าฝ่าฝืนอย่างร้ายแรงนะครับเช่น ออกมา รวมกลุ่มกันแข่งรถมอเตอร์ไซค์ทำนองนี้นะครับมารวมกลุ่มกันดูแลมั่วสุมต่างๆเหล่านี้นะครับที่เราจะพยายามจะดูว่าจะใช้กฎหมายนี้ประกอบด้วยในการที่จะ ห้ามเขาแล้วก็จะมีบทกำหนดโทษนะครับซึ่งในบทกำหนดโทษนั้นเนี่ยการฝ่าฝืนที่เป็นฝ่าฝืนแบบร้ายแรงเนี่ยนะครับ ก็จะมีความผิดนะครับ ก็มีโทษสูงสุดนะครับที่ในพระราชบัญญัติโรคติดต่อกำหนดไว้เนี่ย ก็เรื่องของจำคุกหนึ่งปีแล้วก็ปรับ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาททำนองนี้นะครับอันนี้คือ โทษที่ถูกระบุไว้อยู่ในพระราชบัญญัติโรคติดต่อนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องครับว่าการขอความร่วมมือถ้าเกิดเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตค่อนข้างปกตินะครับการประกอบอาชีพการไปมาหาสู่กันต่างๆเหล่านี้เราก็เป็นการขอความร่วมมือจริงๆครับเราจะไม่เอาโทษอย่างนี้ไปจับประชาชนที่มีเจตนาที่ไม่ ไม่ได้มีเจตนาไปมั่วสุมหรือไปรวมกลุ่มที่ทำสิ่งที่ เสี่ยงต่อการ แพร่ระบาดของโรคนะครับอันนี้เป็นเป็นน้ำหนักที่ออกไปในในในครั้งนี้ครับประกาศดังกล่าวเนี่ยเป็นการเหมือนกับสร้างความตระหนักให้มี เพิ่มระดับขึ้นนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปให้เห็นว่า วันนี้เนี่ย จังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยก็คงต้องเข้มขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ช่วยกันระงับยับยั้งการแพร่ระบาดให้ได้เร็วที่สุดครับ
เอ่อ สรุปว่าคือไม่ถึงว่าเรียกว่าเคอร์ฟิวใช่ไหมครับ เป็นแค่ขอความร่วมมือไม่ถึงเรียกว่าเคอร์ฟิว
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับเป็นการขอความร่วมมือให้งดหรือเลี่ยงการออกจากบ้านครับ